สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวผู้ไทกาฬสินธุ์อีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวผู้ไทสิพามาเฮ็ดแกงส้มนะครับ แกงส้มใต้ครับผม หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือแกงเหลืองนะครับ เป็นแกงเหลืองหัวปลานิลนะครับเนาะ อุปกรณ์เราก็สิมีปลานิลครับผม หัวปลานิลนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ ต่อมาก็สิเป็นกะหล่ำดอกนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ พริกแกงเหลืองนะครับ กะปิ แล้วก็มะนาวครับผม อุปกรณ์หลักๆก็สิมีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปลุยเลยเนาะครับเนาะ ไปแกงกันเลยครับ ตั้งหม้อนะครับ ใส่เครื่องแกง ใส่กะปิครับผม ใส่น้ำปลา รอหม้อเดือดเนาะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราสิได้เอาปลาลงครับผม เทปลาลงไปเลยนะครับ หลังจากนี้ก็ต้มไปเรื่อยๆครับผม จน จนกว่าปลาสิสุกเนาะครับเนาะ รอปลาสุกครับ ระหว่างนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ มะนาวครับผม บีบน้ำมะนาวไว้ครับผม มะนาวผมก็สิใส่สองหน่วยเนาะครับ น้ำเดือดแล้วครับ ปลาก็น่าสิเริ่มสุกแล้วครับผม เติมเกลือจักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวมันสิ รสชาติมันสิจืดไปครับ อ่า ใส่ดอกกะหล่ำลงไปเลย ดอกกะหล่ำก็ถ้าผู้ใดมักกรอบกรอบก็บ่ต้องต้มโดนนะครับ ถ้าผู้ใดมักแบบนิ่มๆก็ต้มโดนจักหน่อยนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว กะว่าผักเริ่มนิ่มแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยครับ ระหว่างนี้ก็เอาถั่วฝักยาวลงไปครับผม เพราะว่าถั่วฝักยาวนี่สิแต่งสีสันให้มันสวยงามนะครับ ชิมรสชาติเบิ่งครับผม ถ้ารสชาติโอเคนะครับ เราก็ปิดแก๊สนะครับ เตรียมเสิร์ฟได้เลยครับผม สำหรับแกงหม้อนี้นะครับ เป็นแกงเหลืองนะครับ ทางภาคใต้นะครับ สูตรภาคใต้ แซ่บนะครับ แซ่บอีหลี รสชาติโอเคแล้ว ปิดแก๊สเลยครับผม เตรียมเสิร์ฟได้เลยนะครับ ผู้ใดมีข้าวเจ้า มีข้าวสวยร้อนๆก็ตักเตรียมรอเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาแกงส้มไปส่งนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวผู้ไทยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับผม